ช่วยคิวช่วยแนนเดี๋ยวให้ว่าตกใจ ข้างคู่ข้างให้หมอฝ่ายบอกคองถือศีลแข่งขัน บ่จับเงินทองบ้างเงินเหรียญบาทใส่ขันนางยองเดี๋ยวว่องปีนี้เป็นจังไดแน่ค่ะ ฟัง จึบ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 
วงเสียงอีสานปีนี้งานหาบดีงานมีสิมา
โอ้ยโอ้ย
หัวหน้าวงการเก่าลูกน้องพวกเจ้ากติมีปัญหา
แม่อยู่
แต่ตีของพอเทรอแอดแอดออดอตีบอสนะ
อันนี้ไม่
แดนเซอร์ที่กระชากจากรอบเมื่อบังเมื่อกองสิได้กับมือกีตาร์
โอ้เยอะ
นักของสาวแลน้ำคนบอยแม่เย่น้อยสิกลายเป็นผีบ้าแต่แต่กูแต่ใกล้ว่าพอตาใกล้หมอกินบ่บอสองมือสะนองมันบ่อยากเป็นบ้ามันบ่อยากเป็นบ้ามันบ่อยากเป็นบ้า
เป็นมันเบิ่งหรือมันเป็น
เฮ้ยมีติดต่อฟันพลิกจากบาทสมอไอ้เบิ้งดวงจากว่าไล่มือไล่ตีไล่หน้าทองใส่ไข่ให้กันบาทเดียวกันนี่แหม่
โอ้ พ่อหมอฝ้ายขาเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี งานหางานสร้างก็ไม่